สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหามุมของสามเหลี่ยมครับ ทฤษฎีในการหามุมสามเหลี่ยมนะครับ ก็มีอยู่ 2 ข้อครับ ข้อที่ 1 นะครับ ก็คือมุม A บวกมุม B แล้วก็บวกมุม C นะครับ ได้ 180 องศาครับ ส่วนทฤษฎีที่ 2 นะครับ ก็คือจะเป็นมุม A ครับ บวกมุม C ครับ จะได้เท่ากับมุม D ครับ ยังไงน้องๆต้องจำนะครับ 2 สูตรนี้จำแล้วจะใช้ได้ตลอดครับ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ ครับตัวอย่างแรกนะครับ น้องๆเห็นไหมครับ เขาให้มุมนี้มาครับ 145 แล้วก็ให้มุม 75 ครับ วิธีการไม่ยากครับ เราเริ่มต้นก่อนนะครับ ทฤษฎีก่อนหน้านี้ครับก็คือมุมนี้มุม A ครับบวกมุม C เท่ากับ 145 นะครับ เมื่อเรารู้มุม C แล้วเราก็จะสามารถหามุม A ได้ครับ มุม A เท่ากับเท่าไหร่ครับ มุม A เท่ากับ 145 ลบ 75 ครับคำตอบครับคำตอบก็คือมุม A นะครับ เท่ากับ 70 ครับ เมื่อมุม A เท่ากับ 70 นะครับ มุม B นี้ครับก็เอา 180 นะครับ ลบออกจาก 145 นะครับ มุมนี้ก็จะได้เท่ากับ 35 ครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากครับ เรามาลองดูตัวอย่างต่อไปครับเอาลองดูข้อนี้แล้วกันนะครับท่าทางจะไม่ยากมากครับ ครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ มุมนี้นะครับ บวกกับมุมนี้ได้เท่ากับ 92 ครับ เพราะฉะนั้นมุม A นี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา 92 ลบออกจาก 63 ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 92 นะครับ ลบ 63 ครับ ได้ 29 ครับ ครับ จากนั้นมุม C เท่ากับเท่าไหร่ครับ มุม C ก็คือเอา 180 นะครับ มาลบออกจาก 92 ครับ อันนี้ก็เป็น 88 ครับ ครับ นะครับ มาลองดูอันนี้ต่อไปครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นมุมนี้และมุมนี้ต้องเท่ากันครับ วิธีการครับ เราก็เอา 180 นะครับ ลบด้วย 130 ครับ ได้ 50 ครับ 50 หาร 2 ครับ เพื่อแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ หาร 2 นั่นก็คือมุมนี้ได้ 25 ครับ ครับ มุมนี้ก็เช่นกันครับได้25ครับ ครับลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ นี่ครับสามเหลี่ยมครับมีมุมภายในคือ25 65แล้วก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้นะครับ วิธีการครับก็เราเอา25นะครับ บวกกับ65ครับ25บวก65ได้90ใช่ไหมครับ จากนั้น ทฤษฎีของเราคือมุมภายในของสามเหลี่ยม3อันรวมกันต้องได้180นะครับ เราก็180มาลบออกจาก90ครับ เพราะฉะนั้นมุม y ที่เราเห็นนะครับก็ได้ค่าเท่ากับ90ครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยครับยังไงน้องๆลองทบทวนดูนะครับ